สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ FC ที่รักทุกท่านครับ ก็เช้านี้อากาศค่อนข้างเย็นครับนะฮะ วันนี้ก็ต้องไป ติดต่อเรื่องหน้างานครับที่ประชาอุทิศนะฮะ ก่อนออกจากบ้านก็ต้องหาอาหารการกินให้นิดก่อนครับนะฮะ วันนี้จะทานอะไรตามไปดูกันครับ ครับก็ออกจากซอยที่แอดวีฟอยู่ก็ต้องเลี้ยวซ้ายก่อนครับ นี่เห็นไหมครับดอกบัวครับ บริเวณนี้วันนี้ไม่มีไก่ย่างครับ เสร็จแล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยนักกีฬาแหลมทอง7นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านขายพวก เม็ดผักตลอดจนกล้าไม้ ก็มุ่งหน้าไปร้านเดิมนะครับร้านที่อยู่ประมาณ แยก11กับ14เดี๋ยวไปดูกันอยู่แยกอะไรนะครับ ซอยนี้จะมีเกาะกลางนะครับ เกาะกลางก็จะเป็นต้นอะไรนะนี่ฮะ ใบเล็กๆ แล้วก็มีมะขามเนาะ เสียดายนะฮะมันต้นมันสูง ถ้ามีเตี้ยๆหน่อยนึงแล้วก็ คงได้ทานใบกันบ้างนะฮะเอาไปยำใบมะขามเนาะ มาก็เนี่ยก็เลี้ยวขวากลับรถนิดครับกลับรถหน่อยนึง อันนี้ธรรมดาเนี่ยฮะตรงนี้ร้านนี้ตรงนี้ จะมี สุภาพสตรีสูงวัยท่านจะขายพวกปลาย่างปลาสร้อยนะ มาจากสุโขทัยนะก็จะนำของมาขาย ระหว่าง นักกีฬาแหลมทอง5แยก4ถึง9ถึง11นะฮะประมาณขั้นดอก ถึงแล้วครับโอ้วันนี้น่าจะมีไก่ให้ทานนะฮะ
เมย์
ครับเดี๋ยวก็จอดก่อนรอคิวฮะตามคิวมีอยู่2คิวครับนะฮะ
จะไม่รู้ข้อมูล เนี่ยเวลาอาบน้ำอ่ะ จ้า
ตำปูปลาร้าฮะไม่ต้องใส่น้ำปลาเหมือนเดิมเอาแซ่บๆนะฮะ
จ้าได้เลยค่ะ
อันนี้ติดใจวันนั้นนะฮะ
อ๋อ
อ๋อวันนี้จัดให้หน่อย
เดี๋ยวนะคะไอ้นี่ของน้องโรงงานค่ะ
ฮะ อ๋อน้องโรงงาน
อ่า
ครับเดี๋ยวผมก็อีกครกหนึ่งนะครับครับ
จ้า
เดี๋ยวไปไล่ดูโอ้ ใจจริงอยากจะทานหน่อไม้วันนี้ไม่มีครับนะฮะ ครับ อันนี้ก็มีหมูน้ำตกฮะหมูสำหรับทำน้ำตกเนาะ อันนี้ฮะ แอดวิบก็นี่ฮะจองไว้แล้ว จะต้องจัดให้นิด2ไม้ฮะ กับ1น่องใหญ่ๆครับนะฮะ แล้วก็มีส้มตำฮะคงพอได้แล้วฮะกิน ข้าวเหนียวสักหน่อยนะเนาะ ก็พอจะอยู่ท้องแล้วเนาะ คนเบาหวานก็ไม่ให้กินข้าวเหนียวมากเดี๋ยวก็จัดไปให้สักห่อหนึ่ง สองอย่างก็คาดว่าน่าจะอิ่มแล้ว สำหรับอาหารมื้อเที่ยงนะครับ
มื้อเที่ยง
ครับครับ โอ้มีนกให้ดูด้วยฮะ
เนี่ย <laughs> มีนกให้ดูด้วย
เมื่อกี้มีนกอะไรนะกางเขนเนาะครับเนาะใช่ไหมฮะ
ค่ะ มาอยู่ตรงนี้ประจำ
คุ้นเนาะนกตัวนี้คุ้น
อืม
เดี๋ยวหาตัวหน่อยเมื่อกี้มาแล้วไปไหน
มันเห็นคนมามันก็จะวิ่งหานี่ไง
ขอบคุณฮะขอบคุณเดี๋ยวหาตัวก่อนรู้สึกอยู่แถวๆนี้นั่นเจอแล้วครับ อ๋อใกล้ๆคนเลยฮะเนี่ยฮะ ห่างกันประมาณเมตรเอง
เฝ้าอย่างนี้แหละ
ขอบคุณคนดีเนาะนะฮะมาหน้ากล้องเลยฮะเนี่ยมาหน้ากล้องนี่ใกล้ๆกัน ประมาณ60 เซนเองโอ้เนี่ยฮะไม่กลัวกล้อง ใส่เป็นดาราเก่า <laughs> ชอบเล่นกล้องเนี่ย น่ารักเขาน่ารักเนาะ เขาไม่กลัวคนเลย เอาข้าวเหนียวสักสามนะครับข้าวเหนียว เมื่อก่อนก็มีไอ้นกกางเขนนะฮะเขาจะไปตีตรงหน้ากระจกรถที่จอดไว้ เหมือนเขาว่าเขาเห็นคู่อริกันประมาณนี้นะในกระจก <laughs> ตีพวกพวกเลย โลกเราก็ยังมีสัตว์โลกผู้น่ารักฮะ อย่างนกเนี่ยเนาะหนูนิ่มหนูนิดหนูหน่อยอะไรนะฮะ ประมาณนั้น เป็นบทเรียนในตอนชั้นประถมกันนะเนาะ เพื่อนพ้องน้องพี่ครับ มาทานอาหารพร้อมแอนนิดครับ ส้มตำปูปลาร้าครับ กับข้าวปุ้นครับฮะ ตลอดจนไก่ย่างครับเหลืองๆเลย ครับเชิญชวนครับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ที่รักครับ มาทานอาหารกลางวันร่วมกับแอนนิดครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ โปรดอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้เป็นสีดำด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับ ฝากช่องนิดวีแฟมิลี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ bye bye ครับ สวัสดีครับ เชิญครับพี่น้อง FC ที่รักทุกท่านครับ มาทานอาหารกลางวันกันครับ